โอเคครับทุกคน ตอนนี้คือ ผมได้แข่งกับนิวคาสเซิลซึ่งมันเสมอทุกท่านคนอยากรู้ว่ามันเสมอไงไปย้อนดูคลิปที่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาเจอกับนอริชซิตี้ในคาราบาวครับไปลุยกันเลยดีกว่า เราจะมาดูกันว่า จะเป็นยังไงเอ่ย อันนี้ก็เป็นแบบคู่ที่แข่งในวันนี้นะครับ อันนี้ก็แข่งพวกนี้นะครับ เราจะดูกันว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือเปล่า ก็ ส่วน line up ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอ DKR เหมือนจะไม่ฟิต ป็อกบาก็ไม่ฟิต ซานโช ฟันเดอเบกไม่ฟิต โอเคโรนโดไม่ฟิต จัดไปครับ ผมขอเลือกเอาเป็น เอาแม็กโทมิเน่มาแทนป็อกบาก่อนดีกว่าทุกคน แล้วก็เอาเป็นใครอีกนะซานโช ฟันเดอเบก DKR เฮ้ย <coughs> กดผิดโทษทีครับ เพื่อให้ทอมฮีตันลงแทน DKR นะครับ ในศึกคาราบาวครับรอบนี้ ซานโชกับฟันเดอร์เบกแล้วก็ลูกชอเหรอ ซานโช ฟันเดอร์เบกซานโช ซานโช เอาใครดีวะทุกคน ผมให้ชอเลนทิเล่มาแทนซานโชแล้วนะ ฟันเดอร์เบกเดี๋ยวให้เป็น ฮันนิบาล ฮันนิบาลที่นี่ ฮันนิบาล ส่วนลูกชอ มีหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะไม่ได้มีนะ โอเค ก็กองหน้าเรนโดไม่ฟิตงั้นก็เอาเป็น เอาโอซิเมนมาก่อนแต่ตัวจริงผมจะให้เป็น ในตัวสำรองดีกว่า โอเค ไปเลยดีกว่า จัดแค่นี้แหละ ไม่รู้จะเอาไงเราครับ โอ้ดู line up กันเลยดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวผม line up ไม่คุ้นเลยว่าฝั่งนอริช ไม่มีปุกกี้ไม่มีอันนั้น ผมไม่คุ้นน่ะ เอาเป็นว่าดูแค่นี้ไปก่อนนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ฝั่งซ้ายของเราเป็นเอลังก้าขวาเป็นชาเลนที่เล่นหน้าเป้าเป็นคาวานี่ กลางคู่เป็นแม็กทอมกับฮันนิบาล กลางรับเป็นเฟส ขวาดาโลซ้ายลูกชอ กองหลังคู่เป็นวารานกับลินเดเลิฟ ผู้รักษาประตูเป็นทอมฮีตันครับไป เราจะดูกันว่าชุดนี้ของเราจะเอานอริชซิตี้ลงหรือเปล่าครับจังหวะนี้ยังไงครับ ดาโลเปิดไป นอริชเก็บได้ ยังไงนอริชเสือนะ ยังไงครับ ลินเดเลิฟเก็บได้เคี้ยวไป ยังนอริชยังได้อยู่ ยังไงลินเดเลิฟยังลินเดเลิฟยึกยึกยักยัก จากนั้นก็ตัดไปครับยังไงยังไงยังไงครับ ยังไงเอาขวาซ้ายมายังไงตรงกลางยิงติดบล็อกโอ้ยยังได้อยู่ครับอีหลังต่อจากนั้นผมตัดนะเพราะว่ามันมีข้อความเข้านะครับ นาทีที่20แล้วยังไงเอ่ย นะครับ ฮันนิบาลดาโลเฟสฮันนิบาลแม็กทอมยังไงอุ้ยยิงไปติดบล็อกนะฮะจังหวะนี้น่าเสียดายมากเลยครับ นี่ก็เคลียร์ออกข้างไป จากนี้เข้ายังไงครับนาทีที่37แล้ว ยังไงแม็กทอมลูกชอเข้าไปละแล้วเสียฟาวโอ้ย ระยะนี้แบบนั่นไงทอมมี่ตันเกือบเมื่อกี้เสียววาร์ปเสียววาร์ป มันจะได้เป็นลูกล้ำหน้านะครับเมื่อกี้นี้ ยังไงครับจ่อไปวี่ เรายังมีโอกาสยิงแค่หนึ่งครั้งแต่ไม่ตรงกรอบเลยนะครับโอเคพักครึ่งแรกไปก่อน ครึ่งหลังเดี๋ยวผมส่ง การ์เนอร์ลงมาเป็นกลางรับนะครับ แล้วก็เอาเป็นบูโน่มาแทน แม็กทอมเอ้ยอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยก็จบละ นี่เป็นอย่างนี้ดีกว่าทุกคน อีกตัวหนึ่งผมให้โอกาสเป็น ผมอยากให้การนาโชมันมาเป็นแบบอย่างนี้มากกว่านะแต่มันไม่ได้ครับเพราะงั้นผมต้องโอซิเมนเท่านั้นครับ ซื้อมาแพงครับตัวเนี้ยถ้าอยากรู้ซื้อมาเท่าไหร่ไปดูคลิปนู่นนะครับผมทำคลิปไปละ อย่างครับมาแล้วยังไงดูสถิติต่างๆนิวคาสเซิลนำอุ้ยอ่านไม่ทัน ยังไงครับเริ่มครึ่งหลังมาเคลียร์ยังไงนอริทยังไงเปิดนะแมนยูเก็บได้บูโน่ลินเดเลิฟคืนทอมมี่ตัน ยังไงครับนาทีที่48มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับยังไง53แล้ว ยังไง ตอนนี้แมนยูส่งบอลได้ 59% นอริช41แต่โอกาสยิงแมนยูแค่3ครั้งเข้ากรอบไป1นะครับ แมนยู63แล้วจังหวะนี้การส่งบอลถือว่ายอดเยี่ยมครับ นี่คือแบบผมกระโดดแย่งงานเทนฮากเลยนะเนี่ย ไม่ไหวเลย แย่งงานเทนฮากแต่ทำแมนยูตกต่ำนี้ก็ไม่เอานะไอ้สัตว์ นะครับจะเข้าสู่นาทีที่80 80แล้ว81แล้ว เดนเนอร์การ์เนอร์ยังไงได้ฟาวบูโน่เฟร์นันเดสอยู่ที่บอล อุ้ยโดนใบเหลืองใบแดงออกเลยเหรอนอรีดเล่นแรงเกินปุยมุ้ย บูโน่ยังไง ดูเหมือนบูโน่พยายามจะปั่นให้เข้าเสาแรกนะจากมุมนั้น ยังไงครับเพียยังไง หมดเวลา ต่อเวลาพิเศษแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงครับ เอ้าโดนจุดโทษเลยเหรอจากนี้ครับบูโน่แฟร์นันเดสอยู่ที่บอลบูโน่ยิงไปยังคมอยู่โอเค ซากิ้งเหรอยิงไปทอมมี่ตันพุ่งไปถูกทางแต่ไม่ทันครับใครอยู่ที่บอลโอซิเมน โอซิเมนโอซิเมนยิงเข้าไปยังเข้าอยู่ โทซัสเหรออ่านว่าอะไรอ่ะยิงไปอุ้ยทอมมี่ตันพุ่งช้าเกิน จังวันนี้ครับดาโร นั่นไง ได้ ช่วงนี้ คลิกครุกคลิกดาทอมมี่ตันพุ่งไปถูกทางแล้วจะไม่ทันครับช่วงวันนี้ลินเดเลฟ ลินเด เลฟโอเค นอริสพลาดหน่อยก็ได้มั้งซีเมนเมนเหรอ ซีมินมิน ถ้าเราพลาดเราแพ้เลยครับลูกนี้วาราน ยังไง โอเคพลาดเถอะอย่าเข้านะขอร้องถ้านอริชยิงเข้านอริชชนะทันทีครับนอร์แมนยิงโอ้โห คาราบาวครับเราก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน คือทุกคนยิงเข้าหมดดาโลมันแบบยิงตรงกลางไงก็ทำง่ายได้ครับฟุตบอลมีแพ้มีชนะครับอย่าไปซีเรียสครับ ก็ โอเคนะสำหรับผมนะชอเลนดี้เล่เล่นดีนะเป็น man of the match เลย แต่ว่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็ตกรอบนะครับดอนลิเข้ารอบแมนซิตี้เข้ารอบคาร์ดิฟเข้ารอบนิวคาสเซิลเข้ารอบ เฮ้ย ทำไมทีมใหญ่อย่างแมนยูตกรอบวะ แปลก แต่ก็ช่างเถอะ ไอ้เช่เราไปต่ออุ้ยแมตช์หน้าเราเจอกับแมนซิตี้นะครับเดี๋ยวผมตามไปตอนเจอแมนซิตี้เลยดีกว่าครับไป โอเคนะตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า line up ที่จะเจอกับแมนซิตี้แล้วนะ ผู้รักษาประตูผมคงอุ้ย DKR ยังไม่ฟิตเลยอ่ะ หน้าเป้าเป็นโรนัลโดก่อนนะครับ กลางเป็นฟันเดอร์เบกคู่กับ ใครดีอะเฟสแล้วกันนะ กลางรับผมขอเป็นการ์เนอร์ กลางรับผมเป็นการ์เนอร์ซ้ายผมให้เป็นแรชฟอร์ดครับ ขวาผมให้เป็น อยู่ไหนอ่ะ นี่ไงเจดอนซานโช แผงกองหลังซ้ายเป็นลูกชอขวาเป็นดาโลโอเคโอเคได้อยู่ ก็แต่วารานไปไหนครับทุกคน โอ้ย หงุดหงิดแล้วเด้อ โอเควารานยังอยู่นะปอกบาโอเคโอเคปอกบาที่ผมเอาเป็นสำรองแล้วกันนะ สำรองก็จะเป็น อันนี้ออกอ่ะ เดี๋ยวคนนี้ใครอ่ะปิดเดียวมันตอนไหนวะ22เอ้ยอันนี้เรียกว่า ซาโฟนาซาโฟนอฟ ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วครับทุกคนไปเราดูกันว่าชุดนี้เราจะเอาชนะแมนซิตี้กันได้หรือเปล่าครับไป Let's go จอนี้โอ้โหจอห์นสตูนของแมนซิตี้บาดเจ็บไม่สามารถลงในนัดนี้ได้ครับอย่างคายวอลเกอร์กับดีอาร์ตโดนใบเหลืองไปคนละ1ใบนะครับ เพเยลชู เอาเรื่องจังหวะนี้ แผนเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าแท็กติกแต่ละทีมเป็นยังไงเพราะว่าไม่สามารถดูได้ครับจังหวะนี้แมนยูเริ่มเขี่ยบอลวารานคืนไปที่ มาถึงก็เปิดบอลออกเลยเนาะ นะครับ เอเดสันเปิดด้วย แดนกลาง ฟานเดเบกยิงโอเคเอาไปยังไงครับลูกชอยังไงโรนลโด เมื่อกี้ดูเหมือนว่าโรนลโดจะแตะบอลยาวไปนิดนึงนะเฟสทุ่มบอลเฟสยังไงจุดโทษอู้เจ้านี้เหมือนเป็นแรดฟอร์ดหรือเปล่า แรดฟอร์ดใช่หรือไม่แรดฟอร์ดอยู่ที่บอลหรือเปล่า น่าจะเป็นแรดฟอร์ดยังไงครับแรดฟอร์ด เจ้าดีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแบบ ขึ้นนำแมนซิตี้แล้วอะเนาะ จะดีใจทำไมวะเฮียไม่ใช่ชีวิตจริงชีวิตจริงมันน่าเศร้าทุกคนจังหวะนี้มาต่อเลยดีกว่านาทีที่เปิดเข้าไปเดี๋ยวเคลียร์มายังไงเคลียร์ได้อยู่ ก็เสียวๆอยู่นะ ยังไงครับเอ้ยลืมบอกนัดนี้แข่งที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอลด์แทฟฟอร์ด โรงละครแห่งความฝันที่ไม่ใช่รีสอร์ทแอนด์สปานะ ยังครับเปิดมุมเปิดให้ชอบเคลียร์ให้ดู นะครับ วีแมนซิตี้ยิงมีโอกาสยิงอย่างเยอะอะยังไงครับ เปิดไปแดนกลางเกียร์สุดยิงไปวีฟอร์เดนยิงไปก็ติดบล็อกสเตอร์ลิงเป็นคนเปิดอยู่ที่มุมสเตอร์ลิงเปิดเข้ามาเคลียร์ออกไปได้อยู่วารานแทงให้โรนลโดไม่ทันนะ เหมือนจะไม่ทันวอลเกอร์บ้างเมื่อกี้เนี่ย นะครับอยู่ที่บอลแดนกลางเจาะมาเรื่อยๆอ่ะ VR อย่าบอกน้ำใบแดง สไตล์นี้ใบแดงแน่นอนใช่หรือไม่ เสียว โอ้ยไม่โดนใบว่ะ แต่เหมือนว่าเราจะไม่ได้ดูฟรีคิกนะเหมือนว่ามันจะติดบล็อกหรืออะไรสักอย่าง จบครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะ เกมนี้เดี๋ยวผมจะให้โอกาสอองโทนี่มาซิยาวลงไปดีกว่า ส่วนการนาโชลงมาฝั่งขวาแล้วกัน อีกตัวหนึ่งผมให้เป็น บูโน่เฟร์นันเดสแล้วกันนะครับ แค่นี้ เอาเฟร์นันเดสไปเบียร์นู่น โอเคไป จังหวะนี้ยังไงครับแมนซิตี้ส่งบอลให้ 55% แมนยู 45 โอกาสเอ้ยอะไรวะ โอ้ยอ่านไม่ทันอ่ะ แมนซิตี้ยิงไป5ครั้งนะครับถือว่า ใช่ครับเหมือนในชีวิตจริงเลย วิลินเดเลิฟไปเคลียร์อย่างเดียวเลยไม่สนอะไรเลยหรอลินเดเลิฟ ยังไงครับนาทีที่71อาแก้ทุ่มบอลดาโลเก็บได้เป็นโดยังไง ยิงไปก็แฉลบแต่ก็เบา แมนซิตี้สามารถตามมาได้วิเคลียร์ออกได้ครับยังไงครับ นาทีที่75มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ายังไง ยังไง77แล้วยังไงครับ เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนเฮ้ยมีหรือเปล่าไม่มี85แล้วนะ85แล้วนะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า90แล้วนะ92แล้วนะอีกครึ่งวิยังไงชอโซนับยังไงแรดฟอร์ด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 ยังโดนเคลียร์ออกไปก็จบครึ่งหลังเป็นที่แล้วก็สกอร์รวมก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถชนะแมนซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับถือว่าโอเคนะ part นี้ถือว่าโอเคมากเพราะว่า ไอ้นอริชเราแพ้แต่เราสามารถมาชนะ แมนซิตี้ได้ที่เป็นอันดับหนึ่งของลีกซึ่งเมื่อกี้กูอยู่อันดับ12ถ้ากูจำไม่ผิดนะ นี่เป็นไงถึงแบบออกหน้าข่าวหน้าหนึ่งเลยอ่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถชนะแมนซิตี้อ่ะ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้อ่ะดูดิอ่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ win เป็นไง โคตรตึง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับถ้าเกิดชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย